Atrocious.
เลวร้าย ป่าเถื่อน
Authoritative.
เผด็จการมีอำนาจ
Contrast.
ตรงกันข้าม ความผิดแผกกัน
High dynamic range.
HDR เป็นคำที่ใช้อธิบายความแตกต่างระหว่างส่วนที่มืดที่สุดและสว่างที่สุดของรูปภาพหรือวิดีโอ
Prosper.
เจริญรุ่งเรือง
When I catch up.
ตอนที่ฉันตามไปถึง
Archenemy.
ศัตรูตัวฉกาจ
Though.
แม้ว่า
Clue.
เบาะแส
On.
บน
Absolutely.
อย่างแน่นอน
Beats.
ชนะ เต้น
On top of that.
ยิ่งไปกว่านั้น
Production.
การผลิต
Will.
จะ
Thanks for watching.